โอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้ว เราโดน confirm ว่าเราเป็น menopause เข้าวัยทองแล้วค่ะ ปนุษนะคะ เพิ่งได้รับโทรศัพท์จากคุณหมอที่ไปเจาะเลือดคราวก่อนนะคะ เขาก็โทรมา confirm ว่า คุณเข้าข่าย ครึ่งเก้า หนึ่งเก้า เข้าวัยทอง หรือเขาเรียกว่า perimenopause perimenopause ของป้านุชก็คือ รอบเดือนอาจยังมาอยู่ แต่ไม่มาหนักเหมือนสมัยก่อน แต่ก็ยังไม่วัยทอง เพราะว่ายังไม่ครบปีที่ขาดฤดูรอบเดือนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ตกกระจายพอคุณหมอพอคุณหมอโทรมา ก็บอกว่าสรุปฮอร์โมนของคุณอยู่ในอยู่ในระดับ ที่เข้าข่ายว่าผู้หญิงวัยกลางคน โอ้โห คุณหมอ it hurt it hurt my feeling คุณคุณทำลายความรู้สึกของฉัน it hurts my feeling เขาบอกขอโทษนะครับ เราจะให้ผมทำยังไงอะไรประมาณนี้ เราก็บอกหมอว่าคุณเก็บเอาไว้ได้ไหมไม่ต้องมาบอกกัน ก็คือตลกกันนะคะ คุณหมอเขาก็ไปเมืองไทยบ่อยนะคะ คุณหมอที่เขาขูดมดลูกป้านุชเนี่ยแล้วเขาก็ดูแลในเรื่องของสุขภาพด้านล่างของป้านุชเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้ว เขาชอบเมืองไทยนะคะ ก็ประมาณว่า เราก็คุยตลกกันอะไรประมาณนี้ก็เนี่ยค่ะ ผลของการตรวจฮอร์โมนของ สาววัยทองเข้าสู่วัยทองนะคะ ที่เขาบอกว่าถ้าคุณไม่มีรอบเดือนครบ สิบสอง เดือนก็คือ หนึ่ง ปีเมื่อไหร่ คุณถึงจะได้ชื่อว่าคุณเข้าวัยทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ขีดเส้นใต้ แต่ปนุนี่ก็ยังมีรอบเดือนอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนปีที่แล้ว ซึ่งค่อนข้างที่จะทรมานมาก ก็เลยได้ตัดสินใจไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ได้มีการขูดมดลูกดูก่อนนะคะ ว่าถ้าเกิดการขูดมดลูกอาการดีขึ้น ก็คงไม่ต้องทำอะไรนะคะ แต่ที่มดลูกที่มันโตอยู่ endomenis ที่เขาเรียกกันนะคะ endomenis enlarge ก็คือมันขนาดใหญ่นะคะ แต่มันก็ไม่ได้เกิดผิดที่ผิดทางนะคะ เขาก็เลยบอกให้เก็บเอาไว้ พอถึงช่วงวัยมันก็จะค่อยๆฝ่อของมันกันไปเอง ฟังแล้วน่ากลัวฝ่อไปเอง แต่เราก็จะเหมือนคนอุ้มลูกท้องน้อยๆอยู่กับเราสักระยะหนึ่งนะคะ ก็พยายามที่จะไม่เครียดนะคะ แล้วก็ด้วยน้ำหนักเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง บางทีไม่ได้กินอะไร ก็ขึ้นขึ้นขึ้น เพราะว่าฮอร์โมนตะกี้ก็เพิ่งไป ตรวจอัลตราซาวด์เกี่ยวกับไทรอยด์มานะคะ ก็เดี๋ยวก็ต้องมาดูผลวันพุธนี้ ว่า เลือดที่ไปเจาะ บ่งบอกอะไรกับค่าของไทรอยด์ในร่างกายของผู้หญิงคนนี้ปนุษนะคะ ก็เนี่ยค่ะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนสาวรุ่นเดียวกัน นะคะ หรือใครบางคนที่มีอาการเริ่มต้นแล้วไม่รู้ว่า เราจะต้องเจออะไรบ้างในช่วงเข้าเรื่องของวัยทอง ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญนะคะ คุณคุณอย่าได้ เพิกเฉยหรือเมินเฉยนะคะ เพราะขนาดเมื่อวานสองวันก่อนที่ปนุษไปลงยิม ก็มีสาวเอเชียนคนหนึ่งเข้ามาทัก ว่าปนุษทำไมผมสวยจัง ผมสีสวยจังไม่ทำอะไรกับผมเลยอะไรประมาณนี้ แล้วก็เขาถามมาแล้วก็ตอบไปด้วยมารยาทถูกไหมคะ นางก็เป็นสาวคนจีนนะคะ เขาก็บอกเขาเองว่าเขา from China อะไรว่าอ๋อแล้วก็ from Thailand nice to meet you นะคะ นางก็เริ่มพูดเรื่องว่านางเนี่ยเป็น high cholesterol ไขมันสูงอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็รับฟัง รับฟัง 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 จน เขาหยุดเบรก จนเรามีโอกาส Do you go ever go checking your thyroid เขาก็ ที่ปนุถามก็คือคุณเคยไปเช็คเกี่ยวกับสุขภาพไทรอยด์ของคุณบ้างไหม เพราะด้วยวัยของคนเนี่ยบางทีระบบมันไม่ใช่แค่เป็นแค่ไขมันอุดตันเส้นเลือดหรืออะไรนะคะ เพราะว่าปนุษก็โดนประเด็นนั้นเหมือนกัน นะคะคุณทุกคนเนี่ยจะต้องตรวจสุขภาพค่อนข้างที่จะให้เคลียร์นะคะ ให้เคลียร์กับหมอให้เคลียร์ตัวเองก็จนเนี่ย มาเป็นทำช่องเพราะว่ามีผู้หญิงหลายคนไม่ได้เข้าใจตรงจุดตรงนี้ว่าเราจะต้องดูแลสุขภาพของเราในช่วงวัยที่เราจะต้องเข้าเปลี่ยนฮอร์โมนอะไรประมาณนี้นะคะ ขนาดคุณหมอปนุษนี่เขาก็ยังบอกว่า ถ้าเกิดคุณยังมีรอบเดือนอยู่ ก็ปล่อยให้เขามีนะคะถ้าเกิดไม่รบกวนในการหลับนอนหรือไอเหงื่อออกเหงื่อแตกทุกคืนเขาเรียก hot flash ถ้าไม่กระทบกระเทือนสุขภาพร่างกายหรือชีวิตประจำวันคุณ คุณก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยาก็คือ H A เอ่อ เอช อาร์ ที Hormone Replacement Therapy ที่เขาเรียกนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลข้างเคียง แต่มันก็ดีว่าการสมดุลการเผาผลาญในร่างกายเราก็จะดีขึ้นอะไรที่เราจะลดหุ่นหรือสุขภาพมันก็จะดีขึ้น แต่ก็ต้องดูผลข้างเคียงกันด้วยนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าอะไรแล้วแต่ยานะคะ ถ้าใช้คำว่ายา มันก็จะมีผลข้างเคียงกับมนุษย์และร่างกายมนุษย์แน่นอนเสมอ ที่แน่ๆคือตับ นะคะ ตับของคุณ ไตของคุณที่ต้องระบายมันออกมานะคะ นี่คือป้านุชก็เลยมาอยากมาอัปเดตว่าป้านุชเพิ่งไปตรวจไทรอยด์มา ถ้าใครเห็นเห็นไหมคะ จะเป็นก้อนละ เพราะช่วงนี้ก็พยายามจะไม่เครียดเหมือนเดิมนะคะ คนเป็นไทรอยด์ก็อย่าเครียดมาก ก็จะพยายามออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เรามาแบ่งปันความรู้กันประมาณนั้นนะคะ ก็เนี่ยค่ะ สรุป ป้านุชยังไม่ต้องทานยาฮอร์โมนเพื่อปรับสภาพนะคะ เขาบอกให้รอดูอีกสี่เดือน รอดูอีกสี่เดือนแล้วเดี๋ยวค่อยมารู้กันว่า ถ้าภายในสี่เดือนนี้ไออาการร้อนของเราวูบวาบ อาการวูบวาบ สิงร่างแล้วก็หายไป สิงร่างแล้วก็หายไป มันมากน้อยแค่ไหน แล้วเดี๋ยวคุณหมอเขาจะให้คำปรึกษาอีกอย่างหนึ่ง ปานุก็ยังเป็นห่วงเรื่องของเอสโตรเจนนะคะ บางทีไอเอสโตรเจนเนี่ยถ้าเรามีไม่พอในร่างกายเนี่ย ร่างกายเราก็จะ slouch ก็คือแบบ ไม่อยากทำอะไร ไม่มี energy slouch slouch in English นะคะ เราจะไม่มี energy คุณก็ต้องไปปรึกษาแพทย์ นะคะ เพราะถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณนอนทั้งคืน แต่คุณ เหมือนกับไม่ได้นอนเหมือนเป็นซอมบี้ เหมือนเป็นผีดิบอย่างเงี้ย ตื่นมาแล้วเป็นผีดิบ สุขภาพคุณก็เสียนะคะ สุขภาพจิต สุขภาพในการหลับนอนคุณก็เสีย ฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากค่ะ สำหรับสาวๆ ผู้หญิงวัยเข้าสู่วัยทองนะคะ ก็พยายามจด นะคะ หรือบางทีป้านุชตอนนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของอาการ แก๊สนะคะ ก็ยังคิดว่าถ้าเกิดแก๊สท้องจะบวมเหมือนคนท้อง เป็นอย่างนี้สักอีกประมาณสักระยะหนึ่งป้านุชคงต้องไปหา แพทย์ที่เกี่ยวกับ ลำไส้โดยตรงนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าแก๊สเนี่ยมันจะบิวขึ้นเรื่อยๆ ก็พยายามต้องดูแลตัวเองนะคะ เราต้องหาจุดให้ได้ว่า ไออาการพวกนี้มันเกิดจากสาเหตุด้วยอะไร อย่างเมื่อวานนี้ปานุก็กงกงนิดนึงนะคะ ก็เหงื่อออก อันนี้เป็นเรื่องปกติ ถ้าคนที่เหงื่อออกเยอะๆช่วงกลางคืนหรือมีอาการพวกนี้ เรื่องแรกที่คุณต้องกังวลเลยก็คือ แอลกอฮอล์เครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์คาเฟอีนนะคะ เราคุณกินอาหารที่ไปกระตุ้นนู่นนี่นั่นอะไรหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ก็เลยอยากออกมาแชร์ ในเรื่องของ วัยทองนะคะ เพราะว่ามีเพื่อน หลายคนแล้วก็สาวจีนอะกลับไปที่สาวจีนก่อนว่า นางก็มาพูดว่าเขาไม่รู้เรื่องที่จะต้องไปตรวจไทรอยด์ นางก็หยุดเงียบไปสักพักหนึ่งนะคะก็เลยบอกว่าถ้ายูไม่แน่ใจนะว่ายูอาการเป็นอะไรอย่างเงี้ยยูลองไปตรวจสุขภาพคอด้วยไทรอยด์นะคะ นางก็บอก ฉันว่าฉันจะไปตรวจนะ เพราะว่าหมอของฉันไม่เคยพูดเรื่องตรงนี้เลย แล้วด้วยวัยของเขาเขาอายุ สี่สิบเจ็ด นะคะ แต่นางฟิตมาก มาจิมทีไรก็จะเห็นนางแย่งเครื่อง machine เราทุกครั้ง อยากจะเดินเข้าไป แต่ก็ไม่ได้ <laughs> เพราะมันมีเครื่องหลายอย่างที่จะได้เล่นนะคะ แต่ก็ประมาณว่าเราชอบเครื่องเล่นเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ก็ดีใจค่ะที่ว่า เรามีเพื่อนใหม่แล้วนะคะ เรามีเพื่อนใหม่ก็จะพูดคำว่านี่ห่าวดีไหม แต่ก็คงไม่อะค่ะ เพราะว่า เขาพูดภาษาอังกฤษกับเรา เราก็พูดภาษาอังกฤษกับกับเขานะคะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะว่าไทรอยด์วันพุธนี้ ผลของวันนี้จะไปถึง ตรงวันกับวันพุธที่จะเจอหมอวันพุธนี้หรือเปล่านะคะ ก็วันพุธนี้ป้านุชจะต้องไปเจอหมอพิเศษที่เกี่ยวกับไทรอยด์โดยตรงนะคะ ชอบคุณหมอนี่มากเลยรักนางมากเลยนางหมอป้านุชนะผอม <laughs> มาเล่าให้พี่ทอมฟัง พี่ทอมบอกเหรอ อืม ใช่เลยผอมมากผอมตรงไหนล่ะ บอกตรงคอ <laughs> ผอมมาก ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ ก็อาจจะเป็นคลิปถัดไป อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อนะคะ ก็เลยรีบมาอัปเดตก่อน ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันพุธนี้ หมอสุขภาพไทรอยด์เราจะเป็นยังไง ก็หวังว่านะคะ cross the finger คาดหวังว่าคงไม่ต้องกินยานะคะ เพราะว่าการกินยามันไม่ดีต่อสุขภาพภายในแน่นอนอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาตามกันว่าวันพุธนี้ หมอไทรอยด์จะว่ายังไงบ้างเอ่ย